ขอกระดิ่งได้ไหมจ๊ะ อย่ากัดจ้ะ กระดิ่งอ่ะ หืม เอาออก กัดทำไม ขอหน่อย เออ เก่งมาก พอ คายแล้วก็คาย ก็ดื้อเท่ ทำไมดื้อจังอ่ะ ฮะ ทำหน้าอย่างงี้ง่วงเหรอ คาปากอยู่อีก ขอหน่อยนะ เออ โอ้ยครู จับก็ไม่ได้มีครู หืม <laughs> หวงไง โอ้โห อม ขอ โอ้ย ขอ ขอนะ ขู่พ่อจังอ่ะ ไม่ได้ดังใจนะ ฮะ ขอ จริงๆจ๋า จริงๆ <laughs> อมยังไงมีแลบลิ้นน่ะ ฮะ อมยังไงมีแลบลิ้น <laughs> ขอ ขอนะ อ่าเดี๋ยวพ่อเกาให้อ่ะ เดี๋ยวพ่อเกาให้ ขอนะ โอ้ ขู่ทำไมอ่ะ ขู่ทำไม ขู่ทำไม ฮะอ่ะเกาเกา ง่วงไหม ง่วงไหม โอ้โห หลับเลย กลายเป็นหลับเลย ง่วงนะดิ ใช่ไหม เด็กดื้อ ดื้อที่สุด สุดในซอย อือหือ พริมเลย ดีไหมล่ะ หายขู่เลย อยู่ในภวังค์ อือหือ ชอบปะดิ นั่งหลับก็ได้อะ อุ้ย อืม นอนอมเลยคราวนี้ ฮะ ขอ นะ ไม่ต้องอมมันหรอก อืม มา พ่อเกาให้ จะได้นอน นอนตากแอร์นี่แหละ นะ อืม อ่ะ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  อืม มาดูสีหน้าคนง่วงจริงๆอ่ะ แทง ง่วงของแท้ โอ้ ตาไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้โห ใครช่างทำลายได้ลงคอเนี่ย โอ้นั่งหลับ ตายแล้ว ใครรังแกจูดี้วันนี้ ทำไมไม่พา หนูเข้านอนนะตีให้หนูมาอดหลับอดนอนนั่งอยู่อย่างเงี้ย โอ้โหดูดูดูลูกตา ไม่ไหวจริงๆ เซ เซโล นั่งท่านี้เซโลงังเนี่ย หืมจูดี้ไม่ไหวแล้วใช่ไหม ง่วงมากแล้วอะเนาะ ได้เวลาแล้วนี่ อืมไปเลยเข้านอนเดี๋ยวเข้านอน